ลุกออกไปฉันจะไม่ยอมนั่งกินข้าวกับคนจนๆเด็ดขาด
ผมไม่ลุกครับ ค่าอาหารผมมีเงินจ่าย
ไล่มันออกไป please
แต่เกรงว่าหนูน่าจะทำให้ไม่ได้ค่ะ
ร้อยล้านเธอต้องจัดการให้ฉันเดี๋ยวนี้
ถ้าปิดดีลนี้ได้ พี่มิ้วอย่าผิดสัญญากับน้องอีกนะ
อืมไม่ผิดสัญญาหรอกนะทำอย่างกับพี่เคยอย่างนั้นแหละ
จะต้องให้นับให้ไหมว่ากี่ครั้งแล้ว
เธอนะครั้งนี้ไม่ลืมหรอกมามากินกิน
ค่ะ พี่ชายของน้อง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าคะ
จอง
ใช่ค่ะที่นี่ลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้จองก็ต้องรอโต๊ะว่างค่ะคุณลูกค้า
<laughs> สงสัยฉันจะเป็นคนส่วนน้อยละมั้ง
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
โรงแรมก็แค่นี้ห้องอาหารก็เล็กนิดเดียวทำเป็นเรื่องมาก
คุณลูกค้ามีอะไรก็พูดกับหนูได้นะคะนั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวถ้ามีโต๊ะว่างหนูจะมาเรียกนะคะ
ร้อยล้าน
อะไรนะคะคุณลูกค้า
เธอคงไม่เคยสัมผัสเงินร้อยล้านสินะ
ไม่เคยค่ะ
<laughs> ก็ว่าอยู่วันนี้ฉันจะมานั่งทานข้าวคุยธุรกิจระดับร้อยล้านบาทฉันคงไม่นั่งรอให้เสียเวลาหรอกนะถ้าลูกค้าฉันมาเขาคงไม่สบอารมณ์และเขาจะวีนซึ่งเธอก็คงไม่ชอบแน่ๆฉันก็ไม่ชอบทุกคนก็ไม่ชอบไม่มีใครชอบเพราะฉะนั้นไปหาโต๊ะให้ฉัน please
ค่ะ
นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ
อะไรนะ
พอดีคุณลูกค้าไม่ได้จองโต๊ะไว้ โต๊ะนี้ว่างหนึ่งที่ ถ้าคุณลูกค้าไม่รอ ก็ต้องนั่งตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปดูเมนูมาให้นะคะ
ให้ฉันนั่งกับคนแบบนี้เนี่ยนะ ฉันก็นึกว่าจะไล่มันให้ไปนั่งที่อื่นแล้วให้ฉันมานั่งแทน ฉันไม่นั่งร่วมโต๊ะกับมันหรอกนะ
แต่เราไม่มีโต๊ะ
มาพูดตรงนี้
แต่เราไม่มีโต๊ะว่างแล้วนะคะ
แต่ฉันจะไม่นั่งโต๊ะเดียวกับมันไล่มันออกไป
ขออภัยนะคะคุณลูกค้า แต่เกรงว่าหนูน่าจะทำให้ไม่ได้ค่ะ
เธอทำได้ แต่เธอไม่ทำไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้ please
หนูทำให้ไม่ได้ค่ะ
ลุกออกไป ฉันจะนั่งตรงนี้ ค่าอาหารทั้งหมดของแกเดี๋ยวฉันจ่ายให้
ผมไม่ลุกครับ ค่าอาหารผมมีเงินจ่าย ไม่ลำบากคุณหรอกครับ
กล้าพูดกับฉันแบบนี้เลยเหรอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ไม่รู้ครับ แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วยครับ
หยุด จะตบมือกันทำไม วันเกิดกิ้งก่าที่บ้านแกหรือไง เธอต้องจัดการให้ฉันเดี๋ยวนี้จะย้ายตะลุงบ้านนอกนี้ไปนั่งโต๊ะอื่น หรือเอาโต๊ะอื่นมาให้ฉันนั่งก็ได้ แต่ฉันจะไม่ยอมนั่งกินข้าวกับคนจนๆเด็ดขาด
จะเอายังไงดีคะผู้จัดการ ลูกค้าคนนั้นเขาไม่ยอมเลยจริงๆค่ะ หนูบอกไปแล้วนะคะ ว่าถ้าไม่จองก็ต้องรอ
เดี๋ยวฉันจัดการให้ บอสครับ ตอนนี้มีลูกค้าโวยวายอยากให้เปลี่ยนโต๊ะให้ แถมจะไล่ลูกค้าท่านอื่นออกจากโต๊ะด้วยครับ
เชิญลูกค้าโต๊ะนั้นให้ไปที่ห้อง วี ไอ พี พร้อมออกค่าอาหารให้ฟรี แล้วก็ฝากขอโทษลูกค้าท่านนั้นด้วยนะ
ได้ครับบอส เดี๋ยวเธอกลับไปแจ้งลูกค้าตามนี้นะ
คุณลูกค้าคะ ทางร้านต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราเลยอยากจะขอเรียนเชิญคุณลูกค้าไปนั่งที่ห้อง วี ไอ พี พร้อมบริการอาหารให้ฟรีค่ะ เพื่อชดเชยให้กับลูกค้าที่ต้องมาเสียสุขภาพจิตกับคนแบบนี้ โชคดีนะคะ ที่ในโลกนี้มีคนแค่ไม่กี่คนที่นิสัยแบบนี้ค่ะ
เนาะ
เชิญทางนี้ค่ะ คุณลุง
ขอบใจมากลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเธอหมายความว่ายังไง ที่เธอพูดเธอหมายถึงฉันใช่ไหม โถ่เอ้ย ไม่ต้องมาเยาะเย้ยฉันเลยนะถ้าลูกค้าฉันไม่นัดคุยธุรกิจร้อยล้านที่นี่แล้วก็ คนอย่างคุณนายจุ๋มจิตรชื่นฤทัยไม่ลดตัวมายืนตรงนี้ให้เสียเวลาหรอก แต่เพราะเงินร้อยล้านฉันถึงรอ
ไม่ต้องรอหรอกค่ะ เพราะธุรกิจที่คุณนัดไว้ มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเด็ดขาด
พูดอะไร แกเป็นใครถึงมาพูดกับฉันแบบนี้
ฉันชื่อต้นข้าวค่ะ ประธานบริษัท ซี วี เอ็ม ที่คุณนัดไว้ แล้วฉันก็เป็นเจ้าของร้านอาหารนี้ด้วยค่ะ
คุณคุณต้นข้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็ไม่มีเหตุผลต้องรอแล้วนะคะ
เออ คุณต้นข้าวคะ เมื่อกี้ มันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบค่ะ จงไม่ตั้งใจจะดูถูกใครเลยนะคะ
จริงเหรอคะ แต่คุณเพิ่งสร้างความวุ่นวาย แล้วก็ไล่ลูกค้าของฉัน แถมคุณยังพูดอีกว่าไม่อยากลดตัวลงมาเหยียบที่นี่เสียเวลา
เออ
ถ้าคุณเป็นฉัน คุณจะยังอยากร่วมธุรกิจกับคนใจแคบแบบนี้เหรอคะ
แต่ว่าคุณต้นข้าวคะฉันขอ
ถ้าจะขอโทษ เพราะแค่กลัวเสียผลประโยชน์ก็ไม่ต้องหรอกค่ะ เชิญคุณออกไปจากร้านฉันได้แล้วค่ะ รีบไปนะคะ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ
เออเออ ไปก็ได้ค่ะ สวัสดีนะคะ เงินก็ไม่ได้แถมยังเสียหน้าอีกวันอะไรเนี่ยจุ๋มเอ้ยจุ๋ม
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย